สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาดูบอนเก่านะคะ บอนสีบอนเก่าของไทย ชื่อว่าสร้อยสังวาลย์ค่ะ ลักษณะเขาเนี่ยก็จะเป็นพุ่มนะคะ ต้นจะไม่สูงมากนะคะ ต้นจะไม่สูงมาก จะเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้ อันนี้กอใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูใบกันว่าใบเขาใหญ่ขนาดไหนนะ ดูสิ มาดูใกล้ๆกันนะคะว่าใบเขาจะเป็นสีแดงเข้มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีลายแบบเปิดๆขาวๆแดงอ่อนแบบนี้นะคะ ทั่วใบเลย ลักษณะใบก็คือแบบหนาเลยนะคะ หนาเลยเป็นใบหนา แล้วก็ขอบเขาเนี่ยก็จะตัดด้วยสีเขียวแบบนี้ มาดูอีกใบหนึ่งนะคะ สวย สวยมาก เป็นบอนอีกบอนหนึ่งที่น่าเก็บสะสมเลยนะคะ กระดูกเขาก็จะเป็นสีเหมือนสีเปลือกมังคุดเข้มๆแบบนี้นะคะ แล้วต้นนี้เนี่ยกำลังแทงหลอดเลยนะคะ แทงหลอดมาสองหลอดแล้ว ดูให้ดูให้ดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆโอเค ต้นนี้จะใส่กระถางสิบสองนิ้วนะคะ มีสองต้นนะคะ อยู่ในกระถางจริงๆต้นนี้มีลูกด้วยแต่ว่าแยกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยช่วงท้ายคลิปเนี่ยจะจัดเพิ่มเติมให้ดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาให้ชมรอบๆกันก่อน มุมสูง โอ้สวยจริงๆ เป็นบอนใบใหญ่พุ่มสวยนะคะ